สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ก็มาเจอกับคุณระดาอีกแล้วนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณระดาจะมีหน่วยการเรียนรู้มาให้เด็กๆเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ เด็กๆมองเห็นไหมคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่มีอะไรในตัวหนูนะคะ มองเห็นไหมคะลูกอ่าเด็กๆคงเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงใช่หรือเปล่าอ่าเป็นเด็กผู้หญิงเด็กๆมอง มองมาดูสิลูกว่าเขามีอะไรบ้าง พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูจะบอกว่าในตัวของเด็กผู้หญิงคนนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้อะไรคะ ตา มองเห็นไหมคะ อันนี้คือตา ตามีสองข้างเลยนะมีตาซ้ายแล้วก็มีตาขวาด้วยข้างซ้ายข้างขวาด้วยนะคะแล้วก็มี หู เห็นไหมคะมีหูด้วยหูก็เหมือนกัน หูก็มีสองข้างมีหูซ้ายมีหูขวาด้วยนะคะมีข้างซ้ายข้างขวาด้วยนะลูกแล้วก็มี มือเห็นไหมคะมีมือด้วย เห็นไหมคะมือก็เหมือนกัน มีข้างซ้ายมีข้างขวา แล้วก็มี ปาก เห็นไหมคะมีปากด้วยเหมือนเด็กๆเลยยิ้มเหมือนเด็กๆเลยเห็นไหมคะแล้วก็มี เท้า เท้าก็มีสองข้างเหมือนกันมีเท้าซ้ายมีเท้าขวาเห็นไหมคะ มีสองข้างเลยเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปต่อไปเดี๋ยวคุณครูจะมาบอกเด็กๆนะว่า มีอะไรในตัวหนูนี้อวัยวะต่างๆนี้ของร่างกายมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะลูก วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะพร้อมหรือยังคะเด็กๆพูดตามคุณครูได้เลยนะ คำคล้องจองตัวเรานะคะอ่าเกี่ยวกับตัวของเด็กๆนั่นเอง ร่างกายเรานี้ มีปากมีจมูกมีแขนมีขา มีตาไว้ดู มีหูไว้ฟัง เวลาเรานั่ง เวลาเราเดิน เราอย่าเก้อเขิน ทำให้ถูกเอ่ย เด็กๆพูดตามคุณครูอยู่หรือเปล่า อย่าลืมไปฝึกพูดดูอย่าลืมไปฝึกพูดนะคะลูกๆ แล้วเด็กๆอย่าลืมอัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้คุณครูดูด้วยนะ ว่าเด็กๆชี้ถูกไหมเอ่ยว่าตา ปากจมูกอยู่ตรงไหนนะคะ วันนี้ก็เจอกับครูระดาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย